จะเป็นหนุ่มแล้วเอ้า มาทำไมครับมาทำไม ตรงปีกเขาจะสวยมากๆเลยนะเอ้าบังพี่ทำไมอ่ะ เห็นไหมทุกคนตรงปีกเขาจะมีสีน้ำเงินด้วยแหละสวยมากๆเห็นไหม ตรงตาเขาโดนยุงกัดนะทุกคนดูดิ พี่ยิ่งไม่ชอบให้ยุงกัดนกตัวเองอยู่ดูทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ซึ่งวันนี้เราก็เอานกแก้วออกมาผ่อนคลายอยู่ข้างนอกนะตอนนี้เรา <coughs> ก็อยู่ที่ส่วนกลางของหมู่บ้านนะดูดิวันนี้พี่เอา ลูกป้อนกรีนชีค แล้วก็เลิฟเบิร์ดออกมาด้วยนะคือจะน่ารักมากๆเลยนะ <coughs> ส่วนลิงเน็ตเราอยู่บ้านเดี๋ยวพี่หาตรงปล่อยก่อน พี่ว่าจะปล่อยเขาตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่าลิงกรีนชีคพี่ตัวโตขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูโอเคเดี๋ยวพี่หาที่ <laughs> ปล่อยยังไม่ได้เลยทุกคนดูทุกคนน่ารักมากๆเลยเห็นไหมเอาแต่วันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่เราเอาเขาออกมา ข้างนอกเขาน่าจะตกใจหรือตื่นกลัวอยู่นะแต่พี่ว่าเขาน่าจะตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าเขายังไม่เคยเจอหญ้าเลยดู แต่เขาจะเป็นมิตรกันนะเลิฟเบิร์ดกับ กรีนชีคของพี่ดูเลิฟเบิร์ดก็น่ารักมากๆเหมือนกันดูทุกคน เห็นไหมทุกคนเป็นน่าจะเป็นเพื่อนกันเอ้ามาจิกเท้าเพื่อนได้ไงล่ะไว้มันเชี่ยวมากๆเลยนะทุกคนดู เฮ้ย จริงๆเราปล่อยตรงนี้อ่ะเลิฟเบิร์ดเราก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะอยู่ใกล้ๆกับกรงที่เราเอามาดูทุกคนเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของกรีนชีคสี cinnamon รีวิวไปเลย ดูทุกคนแก้มเขาค่อนข้างที่จะชมพูออกมากๆเลยนะเห็นไหม จะงอยปากสีขาวหรือสีชมพูนั่นเอง <coughs> ส่วนในเรื่องของขาเห็นไหม ขาเบิร์ดเดย์จะดำมากๆเลยนะทุกคนดูดิ มันเขี้ยวมากเลยอะไรเนี่ย หอบแล้ว พี่จะปล่อยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเวลาเราปล่อยเราต้องระวังให้มากๆนะ มีแมวด้วยแหละใช่ไหม ใช่ไหมนิวเยีย นิวเยียขี้เล่นนะทุกคนโอ้โชว์ปีกแล้ว มาเร็วนิวเยียเร็ว มาไหม มาไหมดูสองตัวนั้นก็เล่นอะไรกันทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยกำลังตัวโตแล้วกรีนชีค blue normal ของเราดูกำลังจะเป็นหนุ่มแล้วเอ้า มาทำไมครับมาทำไมคุณชื่อว่าอะไร คุณชื่อว่าอะไร ดูทุกคนน่ารักมากๆเลยนะดูอันนี้ก็อยากมานะโอ้ <coughs> แต่มายังไม่ได้นะเพราะว่ากระโดดบินยังไม่ได้เลยดูทุกคนพี่ไม่อยากให้อยู่ใกล้กับกรีนชีคพี่เท่าไหร่นะเพราะว่าเขาจะโดนจิกกัดนั่นเองแต่เขาน่าจะเห็นแมวมั้งเขาเลยบินมาหาพี่อ่ะดูอะไรเนี่ยยืนมองกล้องเฉิงอยู่ดูรูจมูกทุกคน <laughs> รูจมูกโอ้ไม่ค่อย ดูรูจมูกเขาเลยโกนจึงบึง มันเชี่ยวมากๆเลย ตีวันนี้อากาศดีมากๆ ดู อ๋อ พี่ลืมบอก <coughs> ถ้านกเราโดนแสงแดดหรือ อุณหภูมิที่เขาแบบชื่นชอบ เขาจะไซขนตัวเองหรือกระตุ้นในการที่จะไซขนหรือแต่งตัวเองนั่นเองดู ดู แต่งให้คนอื่นแล้ว แต่งให้คนอื่นแล้ว เห็นไหม ตรงปีกเขาจะสวยมากๆเลยนะ เอาบังพี่ทำไมอ่ะ <coughs> เห็นไหมทุกคน ตรงปีกเขาจะมีสีน้ำเงินด้วยแหละ สวยมากๆ เห็นไหม ตรงตาเขาโดนยุงกัดนะทุกคนดูดิ พี่ยิ่งไม่ชอบให้ยุงกัดนกตัวเองอยู่ดูทุกคน น่ารักมากๆเลย ดู ดีนะที่เป็นเพื่อนกันได้อะไม่ค่อยจิกกัดกันอ่ะ แต่เพราะว่าพี่จะให้เขาโตด้วยกันนะ แต่ตัวนี้อ่ะจะข้ามวัยวีนแล้วยังให้โตดูเจ้างอยปากสวยมากๆเลยนะ สีชมพูอะทุกคนดูดิ อันนี้ของเราชื่ออัปเตอร์นูนนะ เราได้มาจากตลาดจตุจักรดู สีสวยมากๆเลย สีน้ำเงินออกเขียวๆอะทุกคนเห็นไหม รอโตเลยให้จิกกัดกับ นิวเยียของเราดู นิวเยียของเราแต่งขนอยู่นะทุกคนดู เฮ้ย มาเร็ว นิวเยียเร็ว โอเค เบิร์ธเดย์เราไม่รู้ทำอะไรอยู่ ใช่ไหม เบิร์ธเดย์ทำอะไรครับ เบิร์ธเดย์ทำอะไรครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปล่อยประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ตอนนี้ผมก็เอามาออกมาจูงแล้วก็เบิร์ธเดย์อยู่นี่ส่วนนิวเยียจะอยู่ฝั่งนู้น เพราะว่าจะเอาไว้ดูลูกป้อน แต่ว่าเขาจะจิกอยู่นะดู อันนี้พาเจ้า ทินเดอร์ออกมาเที่ยวเล่นดูข้างนอก เขาก็น่าจะร่าเริงมากๆดูผมเพิ่งอาบน้ำให้ขนสวยมากๆเลยนะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดอะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ถึงจะมีคลิปอัปเดตราคาลูกป้อนมานะ เพราะว่าพี่ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเลยพี่ติดงานมากๆเลยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่